สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้านะคะ คลิปอาจจะออกมาช้าหนึ่งวันเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ให้ผลนะคะในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมนี้เลยกันแล้วกันนะคะ ให้ผลสดๆร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมค่ะ ให้แนะนำนะคะ ให้คุณเอาวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่คุณคิดว่าเหมาะสมกับคุณนะคะ ไปใช้นะคะ ไตร่ตรองให้ดีนะคะ แล้วก็ดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปค่ะ อันไหนที่คุณคิดว่าไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับไปนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครที่ต้องการที่จะดูดวงกับส้มสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ทาง ไลน์ แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ที่คนมีคู่ทั้งแบบผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็คุยกันมาหรือคบกันมามากกว่าหกเดือนขึ้นไปดูรวมกันตรงนี้ได้เลย ไพ่พลังงานใบแรกเนี่ย The World นะคะ อาจจะมีการ กลับมานะคะของความสัมพันธ์เดิมความสัมพันธ์เก่านะคะ แล้วก็ในหลายๆคู่นะคะ ความรักสุขงอมนะคะ อาจจะมีบุตรก็ได้นะคะ แต่ในรายละเอียดปลีกย่อยนะคะ มันอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เป็นในเรื่องของความสุขนะคะ แต่ว่าในคู่ที่มีปัญหาก็ต้องบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องราวของความสัมพันธ์เดิมๆเก่าๆนะคะ ที่มันอาจจะมีการ เอ่อ มีการแวะเวียน <laughs> เข้ามาในช่วงนี้ได้นะคะ The World นี่อาจจะเป็นชาววันเสาร์ด้วยก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์มันแบบค่อนข้างสดใส แต่ว่ามันมีสิ่งที่ มันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในเนาะนะคะ สำหรับความรักของชาวสิงห์นะคะ มีใครบางคนดื้อแล้วก็ไม่ฟังอีกคนนึงเลยนะคะ The Sun นะคะ หัวกลับนะคะ ดื้อมากนะคะ แต่ว่าเออ ก็ยังมีของมาให้กันน่ะนะคะ ยังมีสิ่งดีๆมาให้กันในช่วงปีใหม่นะคะ รักคอยส่อง คอยดูแล คอยไถ่ถามนะคะ หนึ่งไม้เท้า สารทุกข์สุขดิบต่างๆ บางทีอาจจะมีการสัญญิงสัญญา จริงๆ ถ้าชาวสิงห์หรือว่าชาวส่องรู้สึกว่า ตัวเองสัญญาแล้วจะทำไม่ได้อย่าสัญญานะ เพราะว่า ในช่วงครึ่งหลังของปักอะช่วงประมาณวันที่แปดถึงสิบห้า คุณอาจจะเผลอพูดสัญญาอะไรออกไปอะแต่ทำไม่ได้ เพราะว่าตัวคุณอะเหมือนกับ การวางแผนอะเออในเรื่องของการที่จะทำสิ่งนั้นที่บอกอีกคนนึงว่าสัญญาว่าจะทำอ่ะ คุณมีการวางแผนที่ไม่ดีพอแล้วมันอาจจะต้องเลื่อนหรือว่าทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันมีไพ่ของ The Magician หัวกลับ แล้วก็ The Hermit หัวกลับ มันแสดงถึงการหลอกลวงหรือทำไม่ได้ตามสัจจวาจานะคะ ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะคะ เออ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจอย่าสัญญา เพราะจะทำให้มีการเสียความรู้สึกเกิดขึ้นได้นะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าในบางคู่ต้องบอกว่ามีปัญหา นะคะ ในบางคู่ที่มันมีปัญหากันรุนแรงคือความสัมพันธ์แย่ลง ทั้งๆที่อย่างที่บอกบางคนอาจจะตั้งครรภ์หรือมีบุตรก็ได้นะคะ เอ่อแล้วก็ในบางคู่นะคะ อาจจะไม่ได้ตั้งครรภ์หรือมีบุตร แต่มีคนเก่ากลับเข้ามาความสัมพันธ์แย่ลง มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นความสัมพันธ์เดิมความสัมพันธ์เก่า แต่กลับมามีความสัมพันธ์ แบบ แวะเวียนกลับเข้ามา แล้วก็เข้ามาแทรกความสัมพันธ์ที่มีอยู่เดิม ทำให้มีการหลอกลวงนะคะ ทำให้มีการโกหก มีการหลอกลวง หรืออยู่ดีๆหายไปนะคะ ความสัมพันธ์แย่ลงไปเลยนะคะ อืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับชาวสิงห์กันนะว่ามีชาวธาตุใดราศีใดบ้างนะคะ ใบแรกคือ Serenity อันนี้คือชาวกัน มีการหลอกลวง มีการ อย่างที่บอกทำตามสัจจะวาจาไม่ได้นะคะ ที่ให้ไว้นะคะ เอ่อ ในบางคนต้องบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ นะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าในบางคนนะคะ เอ่อ เขาอาจจะตั้งใจ ก็ได้นะคะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สมส้มเห็นในชาวกันคือ เขาเหงา นะคะ อย่าทำให้เขาเหงา เพราะถ้าเขารู้สึกเหงานะคะ เขาอาจจะปกปิดปิดบังอะไร หรือทำคืนในสิ่งที่คุณเคยทำให้เขารู้สึกเหงา หรือทำให้เขาเจ็บปวดได้ เขาเหงามากๆ เขาต้องการการเติมเต็มนะคะ จากชาวสิงห์มากๆนะคะ Justice คือชาวตุลนะคะ คนนี้ดุมากนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ต้องระวังการที่อาจจะมีการฟ้องร้อง หรือว่ามีการที่ไม่ไปต่อ มีการหย่าอะไรแบบนี้นะคะ หรือมีความลังเลใจนะคะ ในบางคู่ระดับเบาคือนิ่งไป อ่านะคะ นิ่งไปไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ แล้วก็มีความแบบ เอ่อ เขาลังเลแหละในใจเขาอะอืม เพราะว่าเขามีตัวเลือกเพิ่มนั่นเองนะคะ แต่ในบางคู่ต้องบอกว่า มันเกิดเหตุการณ์ที่แบบตัดสินใจไปแล้วว่าจะไม่อยู่ต่อกันนะคะ Awakening ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล บางคู่ระหว่างการมีปากเสียง การฟ้องร้อง อ่ะ จะหย่ากันแล้วโน่นนั่นนี่นะคะ เอ่อ แต่ส้มมีความรู้สึกว่า ชาวกุมอะส่วนใหญ่นะ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ เขาพูดความจริงที่เขารู้สึกณขณะนั้นจริงๆนะนะคะ แล้วเขาเป็นคนพูดตรงๆ แล้วบางทีต้องระวังการมีปากเสียงคือ เพราะว่าคำที่เขาพ่นมามันอาจจะไม่ค่อยถูกใจชาวสิงห์มาก สักเท่าไหร่ เออ นะคะ มาดูรวมกันถ้าเกิดไม่ขึ้นธาตุคนของคุณนะคะ มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาขยายความคนของคุณด้วยนะคะ เอ่อ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวสิงห์นะคะ เหงาค่ะ ตัวเขาเองเหงา บางทีมีความรู้สึกอยากจะจบ และในบางครั้งเขาอาจจะหาเรื่องทะเลาะกับคุณนะคะ เออ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็เหงาอะค่ะ รู้สึกว่าตัวเองถูกทิ้งให้อยู่อย่างโดดเดี่ยว ความสัมพันธ์มันอาจจะแย่ลง สำหรับคนเก่าๆ เขาไม่ได้คิดอยากที่จะกลับมาคืนดีอะไรกับคุณนะคะ แต่ว่าเขาอยากพูดถึงคุณน่ะ เขาคอยส่องคุณอยากรู้เรื่องราวความเป็นไป หรือว่าอยากนินทาคุณเล็กน้อย หรืออยากพูดถึงคุณอะไรประมาณนั้นแค่นั้นนะคะ ในบางคนนะคะ ชาวสิงห์ จะเป็นในลักษณะของการที่เขาอาจจะมีใครอยู่ในความสัมพันธ์ อย่างที่บอกมีการลวงการหลอกพูดจาไม่จริงนะคะ แล้วเขาก็นิ่งไป บางทีอาจจะหาเรื่องทะเลาะกับเรานะคะ จากที่ก่อนหน้านี้พูดดีๆมาเอามาตอนนี้ สถานการณ์อยู่ดีๆก็พลิก ไม่ฟังเราเลยนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งกันกับเรา และอยู่ดีๆอาจจะบล็อกเราไป พอเราทะเลาะกลับ เขาหาเรื่องก่อน พอเราทะเลาะกลับนะคะ กลายเป็นว่า เอ้ยเราผิด หาเรื่องบล็อกเราไป เขามีเขามีใครแอบซ่อนไว้ไหม อันเนี้ยคือสิ่งที่อาจจะต้องดูสำหรับความสัมพันธ์ที่มัน เราไม่ทันได้เตรียมใจอะ เออ ในบางความสัมพันธ์ที่เราไม่ทันได้เตรียมใจแล้วบางทีอะ อีกฝ่ายหนึ่งอะ รู้ ชาวสิงห์อาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ ไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้นะ อืม อีกฝั่งหนึ่งอาจจะรู้แต่ว่า ไม่อยากยอมรับอะเออ ว่ามันมีเหตุการณ์การโกหกหลอกลวงแบบนี้ขึ้นน่ะนะคะ แต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกแบบตาสว่างหรือว่าโอ้ฉันรู้ความจริงแล้วแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นสถานการณ์ที่ปุบปับมากที่เราอาจจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างในช่วงนี้ก็ได้นะคะ อืม โอเค มาดูกันที่คนโสดนะคะ คนโสด ชาวสิงห์ มีคนเก่าๆแวะเวียนกลับมานะคะ แล้วก็คุณรู้ไหมว่ามีคนมาจีบคุณเยอะมาก มีคนมาให้ของ มีคนส่อง ทั้งส่องเฉยๆ จับสังเกตดูว่าทั้งมักชวนคุยเลย แต่ว่าดูดีๆเนาะ ในเนี้ยมีคนที่จริงใจด้วย และมีคนที่ต้องการจะหลอกลวงเราด้วยนะคะ ดูดีๆว่าเขาเข้ามาแค่เหงาหรือว่าเข้ามาจริงจังกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นโอเค เปิดศักราชใหม่ด้วยความรู้สึกว่าเนื้อหอมมากเลยนะ สำหรับคนโสดชาวสิงห์อะอืม เนื้อหอมมากจริงๆเลยอะ ทั้งๆที่เราก็รู้สึกนะว่าเราก็นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ชาวสิงห์บางคนรู้สึกว่าตัวเองเอาแต่ใจแล้วก็ดื้อมากๆ แต่ว่าก็ยังมีคนมาชอบเพราะอะไร เพราะว่าบางคนเขารักเราจริงๆ แต่ว่าในบางคนตั้งใจจะมาลวงเราค่ะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆ โดยเฉพาะชาวกันนะคะ ชาวกันที่เข้ามา อาจจะแบบสัญญาแล้วทำไม่ได้ หรือตั้งใจมาหลอกเลยก็ได้นะคะ ชาวตุลยังมีความลังเลอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูดีๆว่าเขาจะเลือกทางไหนนะ อาจจะเป็นช่วงที่กำลังพูดคุยกัน เออ นะคะ บางคนกำลังพูดคุยกันแล้วเขาก็ยังเลือกไม่ได้เนอะ อาจจะกำลังชั่งใจนะคะว่าจะมาทางชาวสิงห์หรือจะไปอีกทางหนึ่งดีนะคะ อืม เขาอาจจะกำลังจัดการในเรื่องของ เอ่อ เรื่องส่วนตัวของเขาอะเนาะนะคะ หรือคนในทางเขาอยู่นะคะ พอจัดการเสร็จสรรพแล้วเขาอาจจะมาจริงจังกับชาวสิงห์ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ Awakening นะคะ คือชาวธาตุลมนะคะ ก็คือชาวกุมมิถุนตุลนะคะ สิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงค่ะ แต่ว่าต้องระวังการที่เขาจะพูดถึงเราลับหลังนะ เออ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ คือบางที เหมือนเขาจริงใจแต่มันก็แอบมีอะไรอยู่อะส้มมีความรู้สึกว่าชาวสิงห์อาจจะต้องดูพินิจพิเคราะห์ให้ดีสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้แล้วก็มีหลายคนมากๆนะคะสำหรับคนเก่าส้มว่าเอาจริงๆพอกลับเข้ามาแล้วชาวสิงห์อาจจะรู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้จริงใจกับเราก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังความสัมพันธ์เก่าที่กลับเข้ามาแล้วไม่จริงใจกับเราด้วยนะชาวสิงห์ต้องระวังให้มากทั้งคนโสดและมีคู่นะคะคนเก่าๆที่กลับเข้ามาในชีวิตเรานะคะเขาจริงจังกับเราหรือเปล่านะคะเออคุณต้องดูดีๆเลยนะคะเพราะว่า ช่วงนี้มีคนที่ แนวโน้มอ่ะมันครึ่งครึ่งเลยระหว่างคนที่จริงใจกับคนที่ไม่จริงใจเพราะฉะนั้นพินิจพิเคราะห์ดีๆมาดูไพ่การวางตัวกันนะคะ การวางตัวนะคะของชาวสิงห์ที่ดีนะคะ Judgment หัวกลับด้วยนะคะระวังการทะเลาะเบาะแว้งนั่นแหละนะคะสำหรับคนมีคู่บางทีไม่ฟังกันบางทีทำตามสัญญาไม่ได้มันก็ทำให้เกิดการคาดหวังสูงแล้วก็ทะเลาะกันไม่ได้ดังใจนะคะเพราะฉะนั้นระวังถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเรายังอยาก ที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อะนะนะคะก็อย่ามีปากเสียงกันเลยดีกว่าเสียเวลาด้วยนะคะแล้วก็ มันไม่มีใครชนะอะมันก็แพ้กันทั้งหมดอะเนาะนะคะเพราะฉะนั้นอารมณ์อร่วยถ้าเกิดว่าต้องการไปต่อแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าแบบไม่อยากไปต่อแล้วก็ตัดสินใจเดินออกมาได้เพราะว่าส้มก็ต้องบอกว่ามีหลายๆคู่เลยค่ะที่มีความรู้สึกว่ามันสุกงอมแล้วในเรื่องของการที่จะเดินออกมานะคะมันเหมือนโดนอะ เหมือนกล้วยอะที่มันช้ำอะมันช้ำมันช้ำจนแบบ ไม่รู้จะช้ำยังไงแล้วเนาะเออทนมานานแล้วมันช้ำใจช้ำกายอะไรก็ว่ากันไปนะคะมันสุดแล้วนะคะอย่างที่บอกว่าในบางคู่ต้องบอกว่ามีการแบบเลิกราหย่าร้างซึ่งมันก็ถึงจุดอิ่มตัวประมาณนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัดสินใจอย่างไรให้คุณตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อนคนโสดนะคะคนโสดคุณส้มว่าคุณยังไม่ได้เจอคนที่คุยภาษาเดียวกับคุณนะถึงแม้ว่าจะมีคนที่เข้ามาเยอะแยะมากมายแต่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันถูกนินทาลับหลังปะอะไรประมาณเนี้ยคนที่เข้ามาหาเราบางทีเขาไม่ค่อยจริงใจนะคะเออในเปอร์เซ็นต์ของเอ่อคนที่ไม่จริงใจมันก็มีเพราะฉะนั้นมันโดดเด่นอะไพ่ค่อนข้างขึ้นตรงนี้ว่า เราจริงใจได้แต่อย่าจริงไปหมดทุกอย่างเนาะชาวสิงห์นะคะที่เป็นโสดเราจริงใจได้ค่ะแต่อย่าจริงไปหมดทุกอย่างอย่าเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่า ผลสุดท้ายถ้าเกิดคบกันไปแล้วไปไม่ได้เขาจะเอาจุดอ่อนเราไปพูดให้คนอื่นฟังถ้าไม่กลัวเรื่องแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าเกิดกลัวก็ต้องระวังตัวเองไว้นะคะเพราะว่า ไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักการทำงานหรือเงินก็ตามมันไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรจริงๆนะคะเออถ้าใครถ้าใครค่อนข้างที่จะแบบซีเรียสเนาะในเรื่องของการ การที่แบบจะมีใครเอาเรื่องของเราไปพูดอะไรประมาณเนี้ยก็อาจจะต้องระวังตั้งแต่แรกนะคะ มาดูไพ่ Oracle นะคะ มีอะไรจะแนะนำชาวสิงห์บ้างนะคะ ในเชิงบวกนะคะ ด้วยไพ่นางฟ้า นางฟ้าบอกอะไรบ้าง นางฟ้าบอกว่า release นะคะ ขยะเดิมๆเก่าๆก็ปล่อยทิ้งไปเถอะค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการวนกลับมา แต่มันก็อาจจะไม่ได้ทำให้ใจเรารู้สึกดี เดินหน้าและปลดปล่อยละวาง ทิ้งมันไป นะคะ อืม ปล่อยวางอ่ะ ปล่อยมันทิ้งไปเลยนะคะ อะไรที่มันเดิมๆเก่าๆ หรืออะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นขยะ โอเค สิ่งเดิมๆเก่าๆนะคะ ในบางครั้งกลับเข้ามาแล้วอาจจะยังมีคนอยากให้โอกาสนะคะ ถ้ามันเป็นของดี เออ นะคะ ก็รับกลับมาได้ค่ะ มันรีไซเคิลได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่า มันก็ยังเป็นขยะอยู่ล่ะคะ ก็ควรปล่อยนะคะ Retreat นะคะ อันนี้นะคะ เหมือนกันค่ะ กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กลับมา ดูแลใจตัวเองและตอบคำถามตัวเองให้ได้ว่าเราควรจะเลือกใครหรือว่าเราควรจะไปต่อหรือไม่ไปต่อดี คนที่บอกได้คือคุณนะคะ ส้มเป็นเพียงคนที่ บอกในเรื่องของสมมติฐานนะคะ ว่าเอออนาคตมันมีแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วให้คุณเลือกอนาคตที่คุณชอบ หรืออนาคตที่คุณต้องการ คุณต้องเป็นคนเลือกเท่านั้นนะคะอืม เพราะฉะนั้นคุณต้องมาตอบใจแหละ your calling คุณต้องมาตอบใจตัวเองคุยกับตัวเองให้ดีว่า ฉันจะเอายังไงกันแน่ ฉันรับผลแบบไหนได้ ก็เดินไปแบบนั้นเลยนะคะ ทั้งคนมีคู่และคนโสดค่ะ คุณต้องตอบคำถามใจตัวเองว่าต้องการให้รูปแบบความรักของคุณมีเป้าหมายอย่างไรนะคะ มีความฝันเกี่ยวกับเรื่องความรักไปในทิศทางไหน อยากได้คนแบบใด อยากมีอนาคตแบบใดนะคะ ก็เลือกผลแบบนั้นอืมนะคะ แล้วก็เดินทางตามผลนั้นไป เพราะคุณคือผู้กำหนดชะตาชีวิตตัวเองนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวสิงห์นะ แล้วก็ขอให้ชาวสิงห์ทุกคนนะคะ เจอคนรักดีๆ มีความรักดีๆนะคะ ต้อนรับในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็แล้วกัน แล้วเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ